วันนี้นะคะเราจะมาเก็บอโวคาโดปีเตอร์สันนะคะ ถึงเวลาเก็บแล้วนะคะ เพราะว่าทำไมถึงจะเก็บ เพราะว่าลูกที่ร่วงนะคะ ลงพื้นอ่ะ รู้สึกว่ามันสุกแก่จัดแล้วล่ะค่ะ
น้ำยามันบาดผม
เวลาตัดนะคะเราจะตัด เราจะจงขั้วนไว้นะคะ เราจะไม่เด็ดติดจากขั้วนนะคะ เราจะตัดขั้วนค่ะ จะประมาณนี้นะคะ เก็บไปใส่ตะกร้า อเล็กเก็บมาลูกที่สุกไปวางไว้ต่างหาก เดี๋ยวเราค่อยคัด
อันนี้ลูกสุกเหรอ
ใช่ เก็บไปใส่ต่างหาก separate แยกเลย แยกไว้เลย
Can we do here?
เอาอเล็กซี่โชว์ด้วย
มันเป็นวงกลมอยู่ ไม่รู้เลยเป็นวงกลม
นี่นะคะปลูก3 ปีนะคะปีเตอร์สัน เดี๋ยวเราก็จะมาลองชั่งดูนะคะ ว่าปีแรกมันกี่ลูกและหนักประมาณเท่าไหร่นะคะ จะได้กี่ตะกร้ากี่กิโลนะคะ Yes.
Two.
Yeah, not ripe, but like a old น่ะมันแก่จัดแล้วไง
อ๋อ
แก่จัดอเล็กมาช่วยคุณพ่อเก็บอะโวคาโดนะคะ ปีเตอร์สันปีแรกของเรานะคะ
เอาไปยังเหียแล้วก็เราจะตีใส่น้ำสุกด้วย
ใช่ไหมเจอปีเตอร์สันอันสุกด้วย
นี่มันหล่นแล้วน่ะ
โอเค
เราเจอมันแล้วก็เราจะกินได้
อ๋อโอเค
ใหญ่เลย
ใหญ่เหรอ ใหญ่ตลอด น้องอเล็กซี่กำลังเรียงอะโวคาโดปีเตอร์สันนะคะ ลงกล่องค่ะ ลงลังโอเคคุณพ่อก็เอาลงมาช่วยกัน
Dad, oh here, Dad.
Wait for you go all the way around and then
Yeah, that's it. Go around.
อ๋อนี่เยอะมาก
โอเค ไปข้างนั้นก่อนค่ะ
น้องอเล็กครับ
น้องอเล็กอยากลองตัดนะคะ ช่วยคุณพ่อ
Small one.
ก็จะตื่นเต้นนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นปีแรกของเราค่ะจาก Alexander Farm นะคะ อยู่ที่ตำบลนาหนังนะคะอำเภอโพนพิสัยค่ะ ดกมากนะคะ ดกมากเลยปีเตอร์สันของเราค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาชิมกันนะคะ หลังเก็บเสร็จแล้วเราจะผ่าชิมกันค่ะ
Dad, I cannot higher up. Look, this is here, Dad.
ขย่งส้นเท้าสูงๆมัมบอก
Not on top there. Like they're telling you.
ค่อยๆวางเบาๆนะครับก็จะไว้ควันนะคะ ให้ยาวเลยนะคะ ผลผลิตปีแรกนะคะ
สกัปเปอร์มาช่วยด้วย ไหนสกัปเปอร์น่ะ นี่ไงสกัปเปอร์มาช่วยด้วย ลูก
โอเค
มาม่าสกัปเปอร์มาช่วยด้วย
Yes I see นี่ดกมากเลยนะคะ ดก ปีเตอร์สันนะคะแก่จัดค่ะจะลักษณะอย่างนี้นะคะ ใหญ่ขนาดไหนนะคะใหญ่มาก ปีเตอร์สันค่ะปีเตอร์สัน เก็บอะโวคาโดไปนะคะหมาก็มาให้กำลังใจนะคะก็เหมือนเดิมค่ะ
พี่กับสกัปเปอร์มาช่วยอีกแล้ว
ไม่ช่วยมองหรือช่วยกำลังใจ อันนี้3 ปีนะคะ 3 years darling the tree 3 years อะโวคาโดไปอะโวคาโดมาก็มาเล่นท่อละไปช่วยพ่อเก็บอะโวคาโดอเล็กซ์ rocking horse แก่จัดแล้วค่ะดูเลยค่ะจะเป็น brown color นะคะจะเป็นแบบอย่างเงี้ยค่ะมีจุดจุด จุดอย่างเงี้ยค่ะแสดงว่าแก่นะคะว่าได้ทั้งหมดกี่ลูกนะคะเดี๋ยวจะนับค่ะ ทั้งหมดได้ประมาณ100ลูกนะคะนับโดยประมาณนะคะเหลือไว้อยู่ ยังไม่หมดสันนะคะ ที่สุกแล้วว่ามันร่วงค่ะลูกที่ร่วงลงบนพื้นนะคะ เดี๋ยวเราจะผ่าค่ะผ่า เนื้อจะเป็นยังไงนะคะ เนื้อสวยมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ แน่นมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะมาชิมกันนะคะว่าเทสเป็นยังไงอเล็กชิมไหม
เร็วมาใกล้ๆ
กินปีเตอร์สันครับแล้ว
แซ่บบ่ ปีเตอร์สันนะคะ ผ่าออกแล้วค่ะมีสุกอยู่ประมาณ 2-3 ลูกที่ร่วงนะคะ เหนียวแล้วก็มันค่ะหนึบมากเลยนะคะหนึบมาก
Dad, how about some avocados?
แซ่บ
โอเค โอเค take it the car darling กัปเปอร์คาหลัง แล้วก็เอาขึ้นรถเลยนะคะ อะโวคาโดของเราวันนี้ ต้นแรก
Mama?
ทดลองสำเร็จสำหรับพันธุ์ปีเตอร์สัน
Dad? Dad?
ที่ area ที่แห้งแล้งมากนะ
Can make this to be a car look.
คะ ดินก็เป็นดินร่วนนะคะดินดำ มีจีหินแห่ปนน้ำด้วยค่ะ มึงจะใส่รองเท้าเหรอ
ที่ผมก็ใส่รองเท้าบูทมาน่ะ
โอเค
มันไม่มีเพื่ออะไรนะ